ให้เรียบร้อยที่เรา หนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ เริ่มต้นจากสายบังคับก่อนนะครับสมัยก่อนไม่มีวิทยุนะครับจะใช้สายบังคับ บังคับแล้วก็บังคับท่าทางได้นะครับ ไม่ใช่บินเฉพาะนี้
ถ่ายได้ไหมลูก เอาแค่ที่ได้เหอะแค่ไหนก็เดี๋ยวจะได้ไปตัดต่อได้
บังคับ ทำท่าทางได้นะครับ ครับทำท่าทางได้นะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ
ฝนมามืดเลยน่ากลัว
ใช้ความสามารถเฉพาะตัวนะครับไม่มีใคร ที่จะทำได้แบบนี้นะครับหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับ ครับถ้าคนบินไม่เป็นจะบินรอบตัวเองจะเมานะครับจะเมาแล้วก็จะล้มนะครับ อันนี้ด้วยความสามารถนะครับไม่บินรอบตัวเองนะครับไม่หมุนรอบตัวเอง ถ้าจะมึนก็เปลี่ยนท่านะครับ ครับต้องบรรจุน้ำมันนะครับกับที่เราจะบินให้พอดีสมดุลกันนะครับ ถ้าเกิดว่า น้ำ